ก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับ ที่ลงคลิปไปก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ ที่เคยลงคลิปไปครับ การต่อไฟตรงนะครับ กระแสไฟตรงหลอดไฟหน้านะครับ เราก็อันนี้จะพวกเวฟ 110i 125i พวกนี้นะครับ รุ่น ที่เป็นหลอดไฟรุ่นเก่าครับ ที่ไม่ใช่ LED นะครับ เราก็ตัดสายสีเหลืองนะครับ ที่จะมาเข้าสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงนะครับ เราตัดปุ๊บไอ้ที่ขึ้นมาจากข้างล่างนี่เราก็สายเอาผ้าเทปพันสายไฟพันหุ้มไว้เลยนะครับ แต่สายสีเหลืองที่มาจากสวิตช์นะครับเนี่ย ที่มาจากสวิตช์ เราก็มาต่อเข้านี่ครับ มาต่อเข้ารีเลย์นะครับ ต่อเข้ามารีเลย์ก็มาใส่ตัว B นะครับ B นี่คือแบตเตอรี่ครับ มาสีดำนะครับ เข้าสีดำตรงรีเลย์ไฟเลี้ยว แล้วก็ บางคนบอกว่ามันจะเปลืองแบตไหมมันไม่เปลืองนะครับ เวลาเราขี่ กลางวันถ้าเราไม่อยากเปิดนะครับ นี่ครับ เรามาใส่สวิตช์ไฟ3 step นะครับ มันจะมีปิดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ไฟสูงไฟต่ำ ปิด ต่ำสูง ต่ำปิดนี่ครับ สวิตช์ไฟ3 step ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลืองแบตนะครับ มันไม่ได้ติดตลอดนะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดนะครับ กลางวันเราก็เปิดเฉพาะตอนกลางคืน หลอดไฟหน้าเราก็จะไม่ขาดเร็ว นี่ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็เพิ่มแค่สายไฟเส้นเดียวนะครับ ตัดนั่นแหละครับ ตัดสีเหลืองนะครับ สายไฟสีเหลืองที่ขึ้นมา ที่มาจากแผ่นชาร์จนะครับ สีเหลือง ที่มาเข้าสวิตช์ตัวนี้ นะครับ เราก็ตัดออกเลย แล้วก็เราก็ต่อจากที่มันมาจากสวิตช์นะครับ ไล่ลงมานี่เลยไอตัวที่มาจากข้างล่างอ่ะ คือตัดแล้วก็ เทป พันสายไฟหุ้มไว้เลยนะครับ คือไม่ต้องไปต่อนะครับ ตัวนั้น คือไม่ให้มันลงกาวแค่นั้นเองครับ เพราะถ้าลงกาว คือไฟมันมาเดี๋ยวมันจะช็อต เนี่ยแล้วก็สายไฟเส้นเดียวครับ ลากมาเข้ารีเลย์ไฟเลี้ยว สายสีดำ มันจะเขียนไว้ B ครับนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ B ก็คือแบต นี่ครับง่ายๆเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะ ใส่ไฟหน้า LED นี่ครับ มันจะสว่างกว่ากันเลยนะครับ กับหลอดไฟของเดิมนะครับ มันสว่างต่างกันเลย ความสว่างนี่ต่างกันเลย ของเก่านี่แทบจะไม่มองไม่เห็นทางเลยครับ สีเหลือง นี่ครับ เป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่ สอบถามเข้ามาก็หลายเจ้าอยู่นะครับ ที่เม้นมา ถาม ก็ไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะเปลืองแบตเพราะว่าเราไม่ได้เปิดตลอดนะครับ เพราะว่าแบตเราใช้ไปไฟมันก็ชาร์จ ถ้าแผ่นชาร์จเรายังใช้ได้ครับ ก็ไม่มีผลนะครับ เราก็มี ซื้อสวิตช์3ระดับมาใส่ ตัวไม่กี่ตังค์เองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ